HappyGachaDay
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Live นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Black Clover M นะครับเกมนี้เขาเปิดให้บริการวันที่ 30 เดือน 11 นะครับ ปี 2023 วันนี้วันที่ 1 เดือน 12 ปี 2023 นะครับ ผมเล่นเกมนี้มาได้ 1 วันนะครับ ก็เก็บเพชรมาได้ 5,585 เม็ดนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ ก็ลุยไปตามเรื่องเรื่อยๆ แล้วก็เป็นเพชรฟรีนะครับ แล้วก็มีใบสุ่มอยู่14 ใบ แล้วก็เรามาดูตู้กันนะครับคลิปนี้เราจะให้พี่กาชาเดกันอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าคลิปรีวิวผมได้ทำไว้แล้วนะครับ ตอนเป็นเปิดที่ store แคนาดานะครับ ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ คลิปรีวิวระบบเกมนะ ตั้งแต่ผมเล่นมานะครับ ผมสุ่มไปแล้ว 30 ใบนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราสุ่มครบ 200 ใบเนี่ย ก็สามารถรับได้ 1 ตัวนะครับ ในนี้นะ ซึ่งผมยังสุ่มไม่ถึงแน่นอนนะครับ ในนี้เพราะผมมีอีก 14 ใบ แล้วก็ 5,585 เพชรนะครับ ตู้ทั้งหมดณวันที่เปิดเซิร์ฟในไทยนี้นะครับ เกมให้บริการโดยการีน่าเนาะ ตู้ที่ 1 ที่มีณวันนี้นะครับ ก็จะมีตู้เพิ่ม rate 3 ตัวนี้นะครับ มีเวลาอีก 12 วันประมาณนะครับ ตู้ที่ 2 เป็นตู้ skill การ์ด skill นะครับ ตู้ที่ 3 เป็นตู้เพชรเติมนะครับ ตู้ที่ 4 เป็นตู้เพิ่ม rate ของยามินี่นะครับ ตู้ที่ 5 เป็นตู้ธรรมดาเลยไม่ได้เพิ่ม rate ตัวอะไรนะครับ แล้วก็ตู้แต้มเพื่อนเป็นตู้สุดท้ายนะครับ วันนี้ผมขอสุ่มตู้บนสุดแล้วกันเพราะผมสุ่มไปแล้ว 30 ใบนะครับ ก็จะได้ไปเพิ่มเข้าไปนะครับ ให้มันครบ 200 นะครับ เดี๋ยวค่อยไปเก็บมาต่อจากนี้อีกเนาะ เรามาดู rate กัน rate จะอยู่ที่ SNR นะครับ จะอยู่ที่ 4% ทั้งหมดนะครับ ซึ่งแยกไปเป็นตัวละคร 2.5% แล้วก็ skill 1.5% นะครับ แต่ว่าในตู้เพิ่ม rate ก็จะ 1.5% ของตัวละครจะเป็นของ 3 ตัวนี้ไปซะนะครับ ก็จะมีอัสตานะครับ แล้วก็ยามินะครับ แล้วก็โมมิชานะครับ 3 ตัวนี้ ที่เหลืออีก 1% ก็จะเป็นตามนี้ นี่ 1.5% นะครับ เขาเพิ่ม rate เนาะ โอเค ลุยกัน เซิร์ฟจะปิดละ เดี๋ยวผมกดก่อนเลย 10 ใบแรกนะครับที่ผมมี เขาจะปิดปรับปรุงเซิร์ฟนะครับตอน 5 โมง ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 4 โมงครึ่งอ่ะ ได้มา1ทอง เอ้ย 1ลุงนะครับข้ามเลยนะครับ 1ลุงซึ่งเป็นการ์ด skill อะครับ ก็ยังดีนะ ยังดี ยังดี โอเค ไป ต่อไปผมสุ่มอีกเพชรไม่พอนะครับ ก็ซื้ออีก6ใบ 720 เพชรนะครับ ให้มาครบ 10 เนาะ แล้วก็ไปต่อกัน ลุงสีนี้เนี่ยหนึ่งลุงครับ ปึ๊บ โอ้เป็นการ skill อีกแล้ว เพิ่ม rate จริงด้วยนะแต่ <laughs> อ่ะไปดูหน้าตู้กันก่อนนะครับ หมดแล้วนะครับเหลืออีก 4,800 เพชรสุ่ม10 ครั้งมันจะ 1,200 เพชรนะครับ ลุย วิ่ง มันออกม่วงๆอ่ะมันน่าจะได้เนาะ ไม่ได้ครับ อ๋อ SR สัก3นะครับที่เหลือเป็น R หมดเลย ซื้อต่อครับ โอ้โห เข็มจัด SR 1 2 3 4 5 นะครับ ทางการแล้วก็ตัวละครนะครับ เหลืออีกแค่20ใบครับ โอ้ยไม่ได้โอ้ นี่เพิ่มเหรียญแล้วเหรอเนี่ย ไม่ได้เพิ่มเหรียญของ SNR นะครับแต่เพิ่มเหรียญแค่ตัวละคร SNR เนาะคือ SNR ก็ยัง 4% เท่ากับตู้อื่นนะครับ ทั้งหมดนะลุย สุดท้ายแล้วมา อุ้ยสุดๆเกลี้ยงแล้ว <laughs> SR 2ใบน่ะ แล้วก็แต้มผมมีอยู่90ใบนะครับ เอาละครับก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้ description นะครับแล้วก็คลิปรีวิวระบบเกมก็อยู่ใต้ description นะครับขอบคุณที่รับชมนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย